สวัสดีครับ เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มาคุยเรื่องเพลงอุ๋งอิ๋ง สาวน้อยเพชรบ้านแพงเราครับ เห็นพ่อกรรชัย นะ เพลงของพ่อกรรชัยติด MV ระดับโลกที่ 55 เราก็อยากจะเชียร์อุ๋งอิ๋งมั่งนะครับ FC นะ งานนี้ลองช่วยกันเชียร์ดูทีให้ เพลงอุ๋งอิ๋งติดอันดับโลกบ้างนะให้มันก็หึมมาสักทีนะ ลองดูนะ นะ ขอแรงใจ FC แม่แม่พ่อพ่อทุกคนนะครับ ช่วยกันหน่อยงานนี้นะ ผมอยากจะให้กระหึ่มไปทั่วโลกเลยนะ <laughs> เราอยากจะลุ้นอ่ะใช่ไหมเราอยากจะลุ้นอ่ะว่ามันเป็นยังไงอ่ะ อุ๋งอิ๋งไต่อันดับโลกอ่ะ นะ อันดับที่เมืองไทยเนี่ยเราก็ลุ้นว่ายังไงมันต้อง ติดอยู่แล้วหนึ่งเนี่ยนะ อันดับหนึ่งมาแรงมันต้องติดอยู่แล้วนะแต่เราอยากจะเห็นนะเพราะเพลงอุ๋งอิ๋งอ่ะ ไปติดอันดับโลกของเขาบ้างนะเคยติดมาแล้วเพลงเรื่องไงเนี่ย แต่เราอยากจะเห็นนะ อยากจะลุ้นตอนที่เรา ช่วยกัน FC ช่วยกันทุกคนอย่างเงี้ยโอ้โห ผมคงลุ้น <laughs> นะ อยากจะเห็นจริงๆนะ FC นะ อยากจะให้เพลงอุ๋งอิ๋งเนี่ย ไต่จากอันดับ100ไปถึง90 80 70โอ้โหลุ้นขึ้นไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยโอ้โหมันสะใจนะ นะเดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะไลฟ์สดนะ <laughs> ตอนเชียร์ ติดหนึ่งมาแรงเนี่ยพวกนี้ต้องว่าอยากจะไลฟ์สดดูเหมือนกันแหละ นะ แต่วันนี้ก็อยากจะขอ แรงใจแรงเชียร์พ่อแม่แม่นะ อยากจะให้ไปติด อันดับโลกอีกอะ โอ้โห คงสะใจน่าดูแล้วโอ้โหไต่จาก100 90 80 70 60ขึ้นไปเรื่อยเรื่อยเรื่อยอย่างเงี้ยโอ้โหนะ ช่วยกันหน่อยงานเนี้ยนะขอแรงหน่อยขอแรงหน่อยยังไงเราก็รักเราก็ชอบอยู่แล้วเราก็เชียร์อยู่แล้วนะ ช่วยกันออกแรงอีกสักนิดนึงนะ มากกว่าเก่าอีกหน่อย เพราะ โอ้โหมันเป็นสุดยอดเลยนะ ถ้าเราเชียร์แล้วอุ๋งอิ๋งไปติดอันดับโลกเนี้ยเราภูมิใจนะที่เราได้เชียร์ นะ แบบเราเชียร์มวยน่ะแถบที่ว่าเราเชียร์เนี่ยโอ้โห เวลามันชนะแล้วมันสะใจจริงๆเลยนะ ผมก็อยากจะลองดูเหมือนกันแหละเนี่ย ออกแรงอีกสักนิดหนึ่งนะ ช่วยกันเชียร์ ให้ไปติดอันดับโลกอย่างเงี้ยโอ้โห แม่แม่พ่อพ่อเอ้ย มันคงสะใจน่าดูเลยงานเนี้ยนะ ไม่แน่นะงานเนี้ยเพราะพ่อกรรชัยก็ทำให้เห็นแล้วดิใช่ไหม เราทำให้เห็นแล้วนี่ว่าโอ้ FC พลังเงียบนี่ไม่ใช่น้อยนะ เราก็พยายามชักชวนกันออกมานะ พยายามออกมาทุกคนเลย นะ ก็มี FC ก็เป็นแสนเป็นล้านแล้วนี่ นะช่องใหญ่และช่องเล็กๆอีกล่ะนะช่วยๆกันหน่อย นะ คนละไลค์คนละแชร์คนละอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วก็กดติดตามอะไรก็กดไปช่องใหญ่ช่องเล็กอะไรก็ นะ งานเนี้ยก็อยากจะลองดูนะ ว่าเพลงของอุ๋งอิ๋งอ่ะ นะ เราจะปั่นได้แค่ไหน นะ เราอยากจะให้มันไปติด นะ อันดับโลกดูสักทีนะ สมมติเราลุ้นเนี่ยลุ้นขึ้นอึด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 เนี่ยโอ้โหมันสะใจเลย <laughs> FC ว่ากันไหม โอ้เราภูมิใจอ่ะถ้า กราฟมันขึ้นเรื่อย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 อย่างเงี้ยนะโอ้ก็ขอพลังเงียบออกมาอีกสักที นะ ให้โลกไปรู้เป็นสักทีเลยว่าหมอลำของเราเนี่ยกระหึ่มไปทั่วโลกเลยนะ นำโดยอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะให้ข่าวกระจายไปเนี่ยถ้าอุ๋งอิ๋งขึ้นอันดับนะเดี๋ยวข่าวไอ้ต่างประเทศก็คงช่อง YouTube ก็คงมาทำข่าวกันบ้างแหละว่าเอ๊ะ เพลงนี้มาจากไหนใครร้อง เด็กคนนี้อายุเท่าไรอะไรก็คงจะมาทำอ่ะ คงจะพูดถึงว่าโอ้นี่ อุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงเขามีพลังเงียบ และพลังไม่เงียบเนี่ยเขาช่วยผลักดัน คนที่เขารักเขาชอบเนี่ยใช่ไหม เขาช่วยผลักดันให้ เพลงของอุ๋งอิ๋งเนี่ยขึ้นมาติดอันดับโลกได้เนี่ยเราอยากจะให้ YouTube ตอนนี้ก็ YouTube ช่องต่างประเทศก็ทำข่าวอุ๋งอิ๋งนะครับ ก็ทำหลายช่องเหมือนกันแหละแต่ เรายังว่าแหละไม่กล้าไปดูดคลิปเขามาดูมานั่นนะ มาออก ช่องต่างประเทศเขาก็ทำนะอุ๋งอิ๋งเนี่ย แล้วเราอยากจะให้พวก YouTube ต่างประเทศเนี่ย นะ ก็เพื่อนๆ ที่เป็น YouTube อ่ะเขาก็แชร์นะแชร์ลิงก์ของผมอ่ะไปในช่อง YouTube ของผมอ่ะ ของเขาอ่ะนะที่ว่าเป็นเพื่อนกันเนี่ยเป็นเพื่อนในช่อง YouTube เนี่ย เขาก็แชร์กดไลค์กดแชร์ไปทางนู้นนะ เราก็อยากจะให้กระหึ่มให้ช่อง YouTube ต่างประเทศอ่ะ นะเขาได้เห็นน่ะ โอ้หมอลำหรือเนี่ยให้เขาตกใจอ้าปากหวอ ตกใจว่ามายังไงหมอลำเพลงอะไรนะแนวไหนนะนะเราอยากจะให้รู้อย่างนั้นว่าต่างประเทศเขา จะได้รู้ว่าเอ๊ะหมอลำ แต่งตัวเหมือนลิเกใช่ลิเกหรือเปล่าแล้ว ให้เขาไปค้นหาว่าหมอลำนี่เป็นยังไงนะเขาร้องเพลงแบบไหนแนวไหนก็แต่งตัวสวยงามจังนะ นั่นอยากจะลุ้นจริงๆอะครับ FC <laughs> นะโอ้ คงสะใจผมอะถ้าขึ้นไต่อันดับได้อะนะ ก็อยากจะให้พลังเงียบทุกคนนะช่วยๆกันบอกกระซิบกันบอกพี่ๆน้องๆนะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้นะ วันที่30เดี๋ยวเพลงอุ๋งอิงเขาออก ผู้บ่าวคนแรกนะ นี่นะช่วยกระซิบกันช่วยสะกิดกันหน่อยนะยังไงเราก็ชอบแล้วรักแล้วชอบแล้วเราก็ส่งเสริมมันถึงที่สุดเลยนะ ดันให้ถึงที่สุดเลยว่ามันจะเป็นยังไง เราจะได้ลุ้นให้มันสะใจไปเลยว่า เหมือนนักมวยได้ เหรียญทองโอลิมปิก <laughs> มันต้องลุ้นอย่างนั้นนะมันต้องลุ้นอย่างนั้นทีละช็อตละช็อตละช็อตโอ้โห เอา FC คิดดูเองอะ ตัวคนดูอะมันปั่นขึ้นตัวเลขอะ <coughs> ปั่นขึ้นติ๊กติ๊กติ๊กอะ <coughs> เอาให้ดูไม่ทันเลยนะ ให้คอมพิวเตอร์นี่ มัน hang ไปเลยอะ ให้คอมพิวเตอร์มัน hang ไปเลย เราก็อยากจะดูว่า ว่าอุ๋งอิงอะไต่อันดับขึ้นอะโอ้โหอึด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 แล้วจะไปอยู่ค้างอยู่ตรงไหนนะ <laughs> โอ้ยสะใจ ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไรนะวันนี้ผมนึกขึ้นได้ว่า เห็นพ่อกรรชัยเขาไปติด อันดับ โลกมาแล้วนะ เพลงของเขาอะ MV อะ ติดอันดับที่55 เราก็อยากจะทำมั่ง ช่วยดันอุ๋งอิง ให้มันขึ้น ว่า เชียร์มากก็คลายคอเลย <coughs> เชียร์มากระคายคอเลยโอ้โห ไม่ได้เอาน้ำมาจิบนะ ช่วยกันยังไงเราก็ชอบปั่นให้มันให้ถึงที่สุดของเราแหละ <coughs> เตรียมชาร์จแบตให้ดีนะ Wi-Fi เช็ค <coughs> เช็ค Wi-Fi ด้วยนะWi-Fi พร้อมแบตพร้อม พอแล้วเขาติ้งมานี่เปิดออกมานี่ โอ้โหรัวกันเลย <laughs> อย่าบอกอย่าบอกไม่ต้องให้บอกนะ ช่วยกันดันนะ ให้มันติดอันดับโลกนะ โอเค วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนครับคุยกัน <coughs> อยากจะเห็น FC พลังเงียบและไม่เงียบอ่ะช่วยกันดันเพลงอุ๋งอิงอ่ะนะให้ติดอันดับโลกเนี่ยนะ แล้วดูทีว่าเราจะภูมิใจแค่ไหนเราก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้กดนะได้ดูนะ โหมันสะใจมันขึ้นอึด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 มันสะใจจริงๆเลยจะบอกให้นะ นะ โอเคครับ วันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันใหม่นะครับ ก็กะว่า จะมาช่วยกัน เชียร์เต็มที่นะพรุ่งนี้ เดี๋ยวไลฟ์สดดีหรือเปล่าไม่รู้ครับพรุ่งนี้จะดูด้วยว่ามันหมุนขนาดไหนนะโอเคครับสวัสดีครับ